อยู่เนื้อเยื่อผังผืด ที่ยึด อยู่พื้นเท้าเฮานี่ครับ พื้นตีนเฮานี่พื้นเท้านี่มันจะไปยึดอยู่ส่วนกระดูกส่วนเท้านะครับ มันมักสิไปอักเสบตรงนั้นแหละครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เวลาเฮาย่างเฮาเดินหรือลงน้ำหนักน่ะมันเจ็บหลายครับ ทั้งภาษากลางเขาจะเอิ้นว่าโรครองช้ำครับบ้านเฮาก็เอิ้นว่า เจ็บส้นหย่องครับ ภาษาอังกฤษก็ Calcaneous tendinitis หรือบางที่ก็เอิ้น plantar fasciitis นะครับ แล้วแต่หมอเขาที่ใส่นะครับ สาเหตุเกิดจากหยังบัดนี้ โรคเจ็บส้นหย่องนี่ สาเหตุที่พบดูบ้านเฮามันก็มีอยู่3อย่าง อันที่หนึ่งใช้งานมากเกินไปนะครับ อาจจะเดินมากหรือวิ่งมาก แล้วก็วิ่งแล้วก็เดินแบบ กระแทกส้นเท้าปึ๊บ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 นี่อันนั้นก็เป็นสาเหตุอันดับแรก อันที่สองภาวะน้ำหนักเกินนะครับ น้ำหนักที่เกินเนี่ยมันจะเกิดให้แรงกดไปที่ส้นเท้าหลายขึ้น ปกติแล้ว จุดรับน้ำหนักเนี่ยอยู่หัวเข่ากับอยู่ส่วนเท้าเฮานี่สิแบกน้ำหนักตัวเฮาสมมุติว่าเฮาหนัก80กิโล แรงกดเนี่ยมันสิรวมทั้งหมดเนี่ย80มันไปกดอยู่น้ำจุดรับอยู่เข่า กับส่วนเท้านี่มันสิเพิ่มแรงกดประมาณ3เท่า สมมุติว่าเฮาหนัก80แรงกดมันก็3 8 24ก็คือ240กิโลครับมันไปกด เพราะฉะนั้นคันเฮาน้ำหนักเกินหลายแรงกดก็แฮงเพิ่มขึ้นก็เฮ็ดให้มีโอกาสเป็นเจ็บส้นหย่องได้ อันที่3ก็คือโครงสร้างกระดูกผิดปกติไป กระดูกอยู่เท้าอยู่ตีนเฮานี่ครับ มันเปลี่ยนไปอาจจะ บิดงอตะแคงจากการเป็นโรคเกาต์โรครูมาตอยด์หรือกระดูกพรุนก็ได้ หรือภาวะกล้ามเนื้อในร่างกายมันลีบครับ เช่นไม่ออกกำลังกายหรือว่ากินยาที่ว่ามันละลายกล้ามเนื้อ หรือเป็นภาวะขาดโปรตีนในผู้สูงอายุนะครับ ก็เฮ็ดให้กล้ามเนื้ออยู่ตีนเฮาหายไป มันก็เฮ็ดให้มีโอกาสเป็นเจ็บส้นหย่องได้ การดูแลตนเองที่นี่ คันเฮาเจ็บส้นหย่องมา ขั้นต้นนี่เฮายังบ่ต้องไปหาหมอเฮาก็ดูแลเจ้าของเองนะครับ โดยการหนึ่ง พัก เดินให้น้อยลง อยู่ซื่อๆนะครับ นั่งอยู่ซื่อนอนอยู่ซื่ออย่าฝ่าออกแรงกดหลาย อันที่สอง หาแผ่นนิ่มๆมารองส้นเท้าเฮ็ดเป็นเหมือนโดนัทนะครับ เขาก็เอายางนิ่มๆมาแล้วก็เจาะหูตรงกลางแล้วก็ให้เอามาร่องส่วนรองเท้าเรา ให้ส่วนเท้าเฮานะครับ มันอยู่ตรงกลางหูมันถึงจะบ่ได้มีแรงกด ทับนะครับ อันที่สามเราก็แช่น้ำอุ่นก็ได้ หรือกระเป๋าน้ำร้อนมาเหยียบครับ เพื่อให้ มันผ่อนคลายลดการอักเสบ หรือเวลาแดดร้อนๆพื้นถนนพื้นปูนพื้นหยังเนี่ยที่มันร้อนๆอุ่นๆน่ะ เขาก็เอาตีนไปวางครับ มันก็จะเพิ่มความอบอุ่นได้นะครับ แล้วก็ ที่เฮ็ดได้ง่ายก็คือลดน้ำหนักซะนะครับ คันลดน้ำหนัก น้ำหนักลดลงแรงกดลดลงเฮาก็บ่มีโอกาสที่เป็นเจ็บส้นหย่องได้นะครับ คัน เฮ็ดแล้วอาทิตย์หนึ่งก็บ่เซานะครับ เขาก็ไปหาหมอครับ หมอเขาจะให้ยาแก้อักเสบบางทีเขาฉีดยาชา กับสเตียรอยด์เนี่ยใส่ส้นเท้าเฮาครับฉีดปุ๊บมันก็หายเจ็บปั๊บพอหมดฤทธิ์ยาแก้ปวดมันก็ปวดอีกคือเก่าครับ หมอเขาก็ให้ยาแก้อักเสบนะครับส่วนมากโรคเจ็บส้นหย่องนี่บ่ค่อยอันตรายครับเฮาดูแลตนเอง 90% มักสิหายได้นะครับ มื้อนี้ก็มาฟังเพลง สาวขอนแก่นนะครับ เพราะว่า หมอก็อยู่ขอนแก่นนี่แหละเพลงสาวขอนแก่นก็เป็นเพลงดังนะครับ ครับ สวัสดี